มาครับผมวันนี้จะมาแนะนำสามท่าเล่นหน้าแขนโดนๆแบบสไตล์นักกล้ามหมื่นแคลท่าแรกนะครับผม Seated Dumbbell Curl นะครับผมจะเล่นพร้อมกันทั้ง สอง ข้างเลยนะ นั่งหลังตรงนะครับผมแล้วก็ยกขึ้นมาเกร็งไว้ทั้งจังหวะขึ้นแล้วก็จังหวะลงนะครับหนึ่งเซตจะเล่น สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับผมเราเล่นทั้งหมด สี่ เซตในทุกๆท่านะครับจังหวะที่เราใกล้หมดแรงนะครับผมเปลี่ยนมายกสลับครับผมยกทีละข้างมันจะทำให้เราสามารถยกได้เยอะขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับท่าที่สองนะครับผมเป็น barbell curl นะครับเราจะใช้เป็น easy bar นะจริง ๆ แล้วสามารถใช้ได้ทั้งบาร์ตรงแล้วก็ easy bar เหตุผลที่เราใช้ easy bar เพราะว่าดูที่มือเวลาเราจับครับ มันจะอ่าองศามันจะไปพอดีกับ easy bar แล้วเวลาเรายกน้ำหนักที่เยอะ มันจะไม่ลงที่ข้อมือนะครับผมจะไม่ค่อยเจ็บ มาปิดท้ายท่าที่ สาม ด้วย reverse easy bar curl นะครับผมท่านี้จะได้หน้าแขนรวมๆนะ รวมถึงทั้ง forearm ด้านบนด้วย ท่านี้เราจะเล่นสลับกับตัว hammer curl นะครับผมซึ่งมันก็ได้หน้าแขนรวมๆเหมือนกัน มันจะแตกต่างกันที่ถ้า hammer curl อ่ะ forearm จะได้ด้านข้าง แต่ถ้าเกิดเป็น reverse easy bar curl อ่ะจะได้ forearm ด้านบนนะครับผมก็ไปสลับกันเล่นดูนะครับผม แล้วถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนะนำท่าออกกำลังกายส่วนไหนก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับผม